ใครที่ใช้ BMW G20 อยู่นะฮะ วันนี้ Thirdday Auto Parts เราพามาชมชุดแต่งคาร์บอนแบบครบๆครับ เริ่มกันด้วยตรงนี้เลยนะฮะ จะเป็นในส่วนของ Diffuser Carbon นะฮะ จะเป็นทรง M Performance แล้วก็เป็นทรงของ TAKD Carbon นะฮะ เรามีให้เลือกครบทุกทรงนะครับ จับคู่กับตัวปลายท่อคาร์บอน M แบบนี้ หรือจะจับคู่กับปลายท่อตัว M Performance แบบนี้ก็ลงตัวหล่อไม่แพ้กันครับสำหรับถัดมานะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัว Diffuser ที่เป็นของตัว Lci นะครับ ก็จะมีเป็นทรง M Performance นะครับ เข้ามาพร้อมกับตัว F1 Brake Light ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตขึ้นอีกระดับครับผม ถัดมานะฮะก็เป็นในส่วนของ Diffuser เป็นตัวของ TAKD Carbon ฮะทรงโหดเลยนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Diffuser ที่เป็นงาน Black God นะฮะ เป็นทรง M Performance ถัดลงมาอีกก็จะเป็นในส่วนของลิ้นหน้านะฮะ ตัวนี้เป็นของกร Lci นะฮะ เป็นทรงของ TAKD เรามีครบทุกทรงนะฮะ แล้วก็ครบทุกงานสำหรับ BMW G20 โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครนะฮะที่สนใจชุดแต่ง BMW G20 นะฮะ เรามีครบทุกแบบครบทุกงานนะครับ สามารถมาเลือกชมได้ที่เราครับ Thirdday Auto Parts ครับ ยินดีให้บริการครับผม